สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม PURIFILM channel กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันมาพูดคุยกับคุณผู้ชม ในเรื่องของชีวิตหลังความตายที่หลายๆท่านเองอาจจะเกิดความสงสัยว่า หลังจากที่เราเองตายจากความเป็นมนุษย์ ถ้าในปัจจุบันนี้หรือในชาตินี้ ยังไม่หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารนี้ ตายไปแล้วเราจะไปเกิดอีกหรือไม่ พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของสัสสตทิฏฐิคือความมีกับอุจเฉททิฏฐิก็คือในเรื่องของความไม่มี ซึ่งก็คือการเกิดอีกกับการที่ไม่เกิดอีกนั่นเอง การที่คิดว่าตายแล้วต้องเกิดอีกหรือต้องมีอีก อันนี้ก็เป็นส่วนสุด ส่วนการคิดว่าตายแล้วดับศูนย์ก็คือไม่มีตายแล้วก็จบอันนี้ก็เป็นส่วนสุดในฝ่ายที่ไม่มี ซึ่งในคำสอนของพระพุทธองค์นั้นก็จะสอนในทางกลาง คือถ้ายังมีเหตุปัจจัยก็ยังต้องไปเกิดอีก คือถ้ายังมีสิ่งนี้สิ่งนี้จะต้องมี อย่างเช่นถ้ายังมีกิเลสอยู่ ยังมีตัณหาอยู่ ก็ยังเป็นเหตุปัจจัยที่จะต้องไปเกิดอีก ยังมีกรรมที่จะนำพาไปสู่การได้อัตภาพใหม่อย่างเช่นถ้าในปัจจุบันนี้เราเองยังมีตัณหาความอยากมาก แล้วก็สร้างกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ถ้าทำกรรมไม่ดี อย่างเช่นบางท่านเองกายวาจาใจไม่สะอาด ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดโกหก พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ หรือมีความโลภอยากได้ของคนอื่น มีจิตคิดประทุษร้าย มีความเห็นผิดการกระทำกรรมแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะไปสู่ภพภูมิที่มันต่ำกว่ามนุษย์ อย่างเช่นภพภูมิของสัตว์นรกที่เปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมฐานเพลิง หรือภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานที่มีแต่ความทุกข์เปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมอุจจาระ หรือภพภูมิของเปรตวิสัยที่เปรียบเสมือนไปนั่งใต้ต้นไม้ที่มีใบอ่อนและใบแก่ที่เบาบางก็มีแต่ความทุกข์ร้อนก็จะไม่มีความสุข เหตุปัจจัยก็เพราะว่ายังสร้างกรรมอยู่ การกระทำกรรมก็เกิดจากกิเลส อย่างเช่นความโลภความโกรธความหลงก็คือตัณหาความอยากนั่นเอง ก็เป็นเหตุปัจจัยให้ไปกระทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไปในทางที่ทุจริตก่อบาปก่ออกุศล หรือบางท่านเองก็อาจจะทำอกุศลด้วย และก็ทำกุศลด้วย คือทำทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว กรรมดีก็อย่างเช่นบางวันก็เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม แต่บางวันก็อาจจะไปทำบาปอกุศล หรือบางวันก็อาจจะสำรวมวาจาไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ แต่บางวันก็อาจจะพูดหยาบพูดโกหก หรือบางท่านเองบางวันก็ไม่โลภไม่อยากได้ของใคร ไม่มีจิตคิดประทุษร้าย บางวันก็มีความเห็นถูก การที่ทำกรรมทั้งสองด้วยตัณหาความอยาก คือทำทั้งกรรมดีและกรรมชั่วด้วย แบบนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าถ้าปรารถนาที่อยากจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างเช่นพญานาคก็สามารถที่จะไปเกิดเป็นพญานาคได้หรือถ้าอยากไปเกิดเป็นครุฑก็สามารถที่จะไปเกิดเป็นครุฑได้เพราะว่าพญานาคกับครุฑนี้มีการสร้างกรรมที่คล้ายๆกันก็คือทำกรรมดีกรรมชั่วทำทั้งอกุศลและกุศลด้วยหรือแม้แต่บางท่านเองในปัจจุบันเป็นคนที่รู้จักการให้ทานอย่างเช่นให้ข้าวให้น้ำให้เครื่องนุ่งห่มให้ยานพาหนะให้ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยหรือประทีปโคมไฟรู้จักการทำบุญให้ทานแต่ว่าเป็นคนไม่รักษาศีลแบบนี้เมื่อตายไปก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนกันอย่างเช่นพวกช้างพวกม้าพวกโคพวกสุนัขแต่การไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นก็ยังได้ผลบุญแห่งทานที่เคยทำไว้อย่างเช่นไปเกิดเป็นช้างเป็นม้าเป็นโคเป็นสุนัขก็จะถูกดูแลอย่างดีได้อาหารการกินอย่างดีหรือได้เครื่องประดับในกำเนิดเดรัจฉานนั้นหรือบางท่านเองก็อาจจะไปเกิดเป็นเปรตอย่างเช่นพวกที่ฆ่าวัวนี้ก็ไปเกิดเป็นเปรตหรือคนที่ฆ่าสุกรฆ่านกฆ่าเนื้อหรือฆ่าสัตว์ป่าพวกนี้ก็จะไปเกิดเป็นเปรตหรือพวกที่นอกใจคู่รักของตัวเองก็จะไปเกิดเป็นเปรตที่ไม่มีผิวหนังหรือพวกที่แย่งสามีแย่งภรรยาของคนอื่นตายไปก็ไปเกิดเป็นเปรตเช่นเดียวกันหรือแม้แต่พวกที่ชอบพูดจาส่อเสียดหรือพูดจายุยงให้คนแตกกันตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรตเหมือนกันอันนี้คือภพภูมิที่ต่ำมีแต่ความทุกข์โดยส่วนเดียวส่วนตายไปแล้วถ้ามีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดาการมาเกิดเป็นมนุษย์นี้อย่างน้อยต้องรู้จักการให้ทานและรู้จักการรักษาศีลด้วยอย่างที่พระพุทธองค์ท่านตรัสถ้าให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อยก็มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์แต่เป็นมนุษย์ในส่วนไม่ดีเกิดมาลำบากยากจนเกิดมาในตระกูลต่ำเกิดมาไม่สะดวกไม่อุดมสมบูรณ์แต่ถ้าให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณก็มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์และก็เป็นมนุษย์ในส่วนดีด้วยอย่างเช่นเกิดในตระกูลสูงเกิดในตระกูลพราหมณ์เกิดมาในตระกูลร่ำรวยเกิดมาอุดมสมบูรณ์มีพร้อมทุกอย่างหรือบางท่านเองอาจจะให้ทานประมาณยิ่งรักษาศีลประมาณยิ่งหรือให้ทานรักษาศีลเป็นอดิเรกก็คือทำมากทำเป็นพิเศษเมื่อตายไปแบบนี้ก็จะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพได้อย่างเช่นเทวดาชั้นจาตุมาริกาดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดีและชั้นปรนิมมิตวสวัสดีก็คือรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลถึงแม้ว่าจะไม่ได้ภาวนาก็สามารถที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดาได้แต่ถ้ารู้จักการภาวนาคือทำให้มีขึ้นให้เป็นขึ้นมากกว่านี้อย่างเช่นผู้ที่ทำสมาธิได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ก็ตายไปแล้วถ้ายังไม่หลุดพ้นก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมอย่างเช่นฌานหนึ่งหรือปฐมฌานเนี่ยไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาส่วนฌานที่สามตติยฌานก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นสุภกิณหะฌานที่สี่หรือจตุตฌานเนี่ยไปเกิดเป็นเทวดาชั้นเวหปละคือเป็นเทวดาชั้นพรหมชั้นรูปภพหรือถ้าสูงกว่านั้นอย่างเช่นผู้ที่ทำสมาธิได้อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกินจัญญายตนะหรือเนวสัญญานาสัญญายตนะ ตายไปแล้วถ้ายังไม่หลุดพ้นก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นอรูปภพก็คือเทวดาชั้นอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกินจัญญายตนะและเทวดาเนวสัญญานาสัญญายตนะภพซึ่งเป็นเทวดาอารูปภพเป็นเทวดาที่สูงที่สุดแต่ว่าการมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดานั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือแบบปุถุชนกับแบบอริยะปุถุชนนั้นก็คือตายไปแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับไปสู่ภพภูมิที่ต่ำอย่างเช่นสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยถึงแม้ว่าจะเป็นเทวดาก็ตามแต่ถ้าเป็นพระอริยะแล้วอย่างเช่นโสดาบันก็จะอยู่แค่มนุษย์กับเทวดาคือไม่ตกต่ำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยจะวนเวียนอยู่ในโลกมนุษย์และเทวดาไม่เกินเจ็ดครั้งหรือพระสกทาคามีก็เหมือนกันก็มาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวก็ปรินิพพานได้หรือโอปปาติกะคือพระอนาคามีก็จะผุดเกิดขึ้นที่เทวดาชั้นสุทธวาสก็จะปรินิพพานในภพนั้นไม่ย้อนกลับมาอีกนี่คือชีวิตหลังความตายถ้ายังมีตัณหาหรือยังมีการสร้างเหตุปัจจัยที่นำไปเกิดคือยังสร้างกรรมอยู่ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ยังเป็นเหตุปัจจัยที่นำพาไปสู่การเกิดอีกส่วนผู้ที่ไม่ต้องเกิดอีกคือไม่ได้สูญเป็นผู้ที่เป็นอมตะคือไม่ตายหรือเรียกว่านิพพานนั่นเองเป็นสภาวะที่ไม่มีการเกิดไม่มีความเสื่อมเมื่อตั้งอยู่ก็ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือไม่มีความเสื่อมไม่มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนี่คือสภาวะของผู้ที่เป็นอมตะหรือเป็นผู้ที่ก้าวสู่ความเป็นนิพพานแต่ถ้ายังไม่เข้าถึงสภาวะนี้ถ้ายังสร้างเหตุปัจจัยอยู่ก็ยังต้องได้อัตภาพใหม่ไม่ว่าจะเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์หรือเทวดาก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในเรื่องของเหตุปัจจัยที่นำพาให้ไปเกิดอีกกลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสมัครสมาชิกแบบรายเดือนและก็มาสนับสนุนทุกช่องทางก็ขอให้ได้บุญได้กุศลทุกคลิปที่ได้จัดทำอนุโมทนาสาธุครับ